สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Toyota Ke สามสิบห้า ทะเบียนขอไข่ต่อเต่า หกศูนย์เก้า นครราชสีมานะครับ คันนี้เป็นรถปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด จดทะเบียนไทยปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ ทดสอบขับทางไกลมาประมาณ แปดถึงเก้าร้อย โลแล้วนะครับ ปกติดีนะครับ ความร้อนปกติดีนะครับ เบรกเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เบรกได้ปกติแล้วนะครับ รถรูปทรงสวยเลยครับ แต่ว่ามีสีแตกร่อนตรงช่วงแก้มแล้วก็ฝากระโปรงหน้าบ้างนะครับ เกิดจากการจอดแล้ว สีมันพองตัวนะครับ ตามอายุนะครับ ให้ดูชัดๆนะครับ จะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับ ล้อแม็กขอบสิบห้านะครับ แต่รถไม่ผุนะครับ หลังคาสวย ใต้ท้องสวย รูปทรงดีเลยครับ ไม่มีปัญหาเรื่องน้ำดัน ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะครับ รถขับใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นประตูไม่มีขอบแบบนี้นะครับ ภายในสวยอยู่นะครับ เบาะหนาแน่นนั่งสบาย ไม่ขาดนะครับ ภายในด้านหลังนะครับ โดยรวมภายในถือว่าใช้ได้นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สี่ เค ห้า เกียร์ด้วยครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องกันครับ เครื่องยนต์ สี่ เค ห้า เกียร์นะครับ ขับทดสอบทางไกลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษีขาดเกิน ต่อได้โอนได้นะครับ ซื้อกับเจ้าของโดยตรงเลยนะครับ คันนี้ แอร์มีนะครับ แอร์ลมแรงดีด้วยครับ ไปลองขับขี่กันดูนะครับ อ๋อ นี่เล่มชุดโอนอยู่นี่นะครับ ครบเลยนะครับรถขับได้ปกตินะครับ ช่วงล่างดีเบรกใช้ได้นะครับ เดินทางไกลได้นะครับ คันนี้ส่งได้ทั่วไทยนะครับ ขับไม่ถึงไม่คิดตังค์นะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ รถยนต์ Toyota Corolla เค อี สามสิบห้า คันนี้ ได้ไปคุ้มครับ เอาไปใช้เอาไปปั้นต่อได้เลยนะครับ ถ้าชอบติดต่อมานะครับ สวัสดีครับ